รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สนับสนุนโดยครีมย้อมผมออดาส
ไป ให้ถึง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้นะฮะหลายคนก็คงกำลังตื่นตัวนะฮะเรื่องของการที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ซึ่งหลายคนก็กระตือรือร้นที่จะศึกษาหาความรู้เรื่องของภาษาอังกฤษเพิ่มเติมกัน ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ เขาจะมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเคล็ดลับความสำเร็จกันนะครับ ที่สำคัญยอด followers ใน Twitter ของเขานะฮะตอนนี้มีร่วม 600,000 คนแล้ว พูดชื่อไปใครๆก็ต้องรู้จักแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขารอเราอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวกรีนจะพาทุกคนไปพบกับเขาไปพบกันเลยครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะเราอยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะครับผมขอต้อนรับคุณแอนดรูบิ๊กส์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพิ่งย้ายที่ใหม่มาเลยตอนนี้
เพิ่งย้ายมานะครับก็ยังมีกลิ่นทินเนอร์ครับจาก
ครับผม กลิ่นใหม่
ทั้งโรงเรียนครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เพิ่งย้ายมาครับ
ฮะ ครับผม แล้วก็แต่ตัวคุณแอนดรูบิ๊กส์เอง Twitter ล่าสุดเพิ่งครบเพิ่งกำลังจะครบ 600,000 followers แปลว่าตอนนี้แสดงว่าคนไทยหลายคนก็ให้ความสนใจกับภาษาอังกฤษมากเลย
ครับ ครับ ครับเขาให้ความสนใจกับภาษาอังกฤษ
ครับผม ฮะ
มากๆครับแล้วก็ให้ความสนใจกับบริการที่สอนภาษาอังกฤษฟรีอย่างเรา
ครับผม นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันในช่วง2นะครับว่าเอ๊ะคุณแอนดรูมีค่ายสอนภาษาอังกฤษแต่ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเบรก2แต่ว่าเบรกนี้ก่อนอื่นเลยคำถามที่หลายคนอยากรู้พอคิดถึงคุณแอนดรูบิ๊กส์ขึ้นมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษหลายคนกลัวภาษาอังกฤษคนไทยแต่ว่าในทัศนคติของคุณแอนดรูบิ๊กส์คิดว่าภาษาอังกฤษเขาบอกว่าง่ายนิดเดียวทำไมจึงเป็นอย่างนั้นฮะ
ครับ ครับ บอกว่าง่ายนิดเดียวมา20กว่าปีแล้วน่าจะ20ปีครับผมไม่แน่ใจว่าคนไทยก็ยังเชื่อเราหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ
มันง่ายนิดเดียวจริงไหมครับก็มันคงไม่ง่าย อย่างที่เราบอก
ครับ
เปิดเผยว่าเราโกหกคนไทยมา 20 ปีแล้ว
<laughs>
ไม่ใช่เราพูดเพราะว่าตั้งแต่แรกที่เรามาแล้วก็เราเกิดความรู้สึกว่าทำไมคนไทยกลัว
อ่าฮะ ครับ อืม
เกรงไม่กล้าอ้าปากพูดอย่างนี้ ก็เลยเราคิดตอนที่เราเริ่มทำ
ครับผม
วิทยุกับโทรทัศน์ 20 ปีที่แล้วเรานึกว่าเราน่าจะทิ้งกับ
ครับ
คำขวัญหรือสโลแกนภาษาอังกฤษ
อืม
ที่จะให้กำลังใจมากกว่า
ไปบอกเขาว่ามันทำให้กลัว
ผม ครับ
ครับผม
ผมก็นึกภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวขึ้นมา
อืม
ไม่ใช่เพื่อที่จะหลอกคนไทยแต่เพื่อที่จะปรับทัศนคติให้มากกว่าเนื่องจากว่าที่จริงมันไม่ยากจนพูดไม่ได้
ครับผม อืม
ถ้ามันยากขนาดนั้นคงไม่มีใครพูดในโลกนี้
ถูกต้องคนทุกวันนี้เราก็ใช้ภาษาอังกฤษกันเยอะแยะแล้วนะ
ถูกต้องงั้นมันต้องสามารถพูดได้นะไม่อย่างนั้นเรามนุษย์เราทั่วโลกครับก็ขี้เกียจไม่อยากจะฝึกภาษาที่ยากเกินไป
ฮะ ครับผม อือฮึ อ่าฮะ
ยิ่งชาวออสเตรเลีย
ครับ
เราก็เลย คิดว่าจะพูดว่าภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว
อือฮึ
เพื่อที่จะให้คนไทยหยุดคิดว่าเออมันยากจนพูดไม่ได้
อือฮึ
อย่างน้อยอย่างน้อยมีคนบอกว่าเออพูดทำได้
ครับผม
เพราะง่ายนิดเดียวก็เลยมันเป็นกลยุทธ์ทางจิตที่จะเปลี่ยนความคิดทัศนคติมากกว่า
ครับผม ครับผมเหมือนกับบอกเขากล่อมค่อยๆกล่อมไปเรื่อยๆว่าจริงๆภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดแต่จริงๆมันก็มีกระบวนการต้องฝึกต้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ก็มันที่จริงมันไม่ยากไม่ง่าย
อืม
มันเป็นภาษาครับ
ฮะ
ยังไงก็มนุษย์เราก็รับแล้วก็ใช้ดังนั้นมันต้องสับมันง่ายๆมันไม่เกินความสามารถของคุณ
ครับผมอือฮึ
ดังนั้นพูดได้อยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าคุณต้อง มองภาษานั้นในแง่ที่ถูกต้อง
ครับผม
ในความคิดที่ถูก
นี่แหละต้องปรับเริ่มต้นที่ปรับที่ทัศนคติเนาะเพราะหลายคนบางคนยังกลัวฝรั่งอยู่เลยตอนนี้
เริ่มต้นและจบลงด้วยอย่างนี้คุณเพียงแค่ปรับ
อืม ครับผม
ทัศนคติต่อภาษาอังกฤษคุณก็พูดได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณต้องฝึกแค่นั้นเองครับ
อือฮึ ครับผม ทีนี้คำถามยอดฮิตเลยทำยังไงเราจึงจะเก่งภาษาอังกฤษน้องๆที่ดูอยู่อย่างเงี้ยแบบอยากเก่งแต่ว่าต้องฝึกยังไงเรามีเคล็ดลับบอกน้องๆไหมฮะ
คือที่จริงมันมีเคล็ดลับนะแต่ว่ามันง่ายขนาดหลายคนจะแบบอึ้งหลังที่อย่างที่ผมบอก ผมเคยออกรายการ ทีวีแล้วก็อธิบายเลยครับว่ามี5วิธีที่จะเก่งภาษาอังกฤษ
ครับ นั่นคือครับ
1. อ้าปากพูดทุกวัน
อือฮึ
2. อ้าปากพูดทุกวัน 3. อ้าปากพูดทุกวัน
อ้าปากพูดทุกวัน
4. อ้าปากพูดทุกวัน
และห้า
5. หาแฟนเป็นฝรั่ง
<laughs> เอ๊ะอันนี้ดูโยงเข้าตัวเองนะ <laughs> อ่า
อันนี้ผมช่วยไม่ได้ครับแต่ว่า1ถึง4เป็นเรื่องที่เป็นข้อคิด
ครับผม ครับ
ที่อยากจะฝากกับคนไทยมากที่สุด คุณเก่งหรือไม่เก่งคุณฉลาดไม่ฉลาดคุณอ้วนหรือผอมคุณสูงหรือเตี้ยครับคุณแค่อ้าปากพูดทุกวันวันละนิดๆน้อยๆในที่สุดก็พูดได้อยู่แล้ว
ฮะ อือฮึ ครับผม อือฮึ ครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะผิดบางคนกลัวไงฮะว่าถ้าสมมุติว่าพูดไปแล้วผิดคนล้อทำยังไงอ่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะฝากทุกครั้งที่เราไม่ว่าจะพูดคุยกับเด็กๆหรือผู้ใหญ่ครับ
ครับผม อือฮึ
ที่จริงคุณต้องย้อนกลับไปคิดว่าสมมติว่าเราพูดอะไรผิด
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นที่ย่ำแย่ขนาด
อือฮึ
เราต้องปิดปากตลอดคือที่จริงมันไม่มีอะไร
อืม อืม
เพียงแล้วบวกความคิดที่ว่าที่จริงแล้วผิดเป็นครูภาษาไทย
ครับผม อือฮึ
ภาษาอังกฤษจะพูดว่า you learn from your mistakes
อ่าฮะเรียนรู้จากความผิดพลาด
ทุกครั้งที่อ้าปากพูดอะไรผิดมีคนมาแก้แทนที่จะรู้สึกว่า
อืม มันอายจังเลยมันโน่นนี่จังเลย
โอ้ย ผมโง่มากหรืออะไร
อ่า
ก็รับเป็นความรู้ใหม่
ครับ
แล้วนำไปใช้ ในโอกาสหน้า
ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่เราเองค้นพบตอนที่เราฝึกภาษาที่ยากที่สุดในโลกในความคิดของเราคือภาษาไทยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว
อือฮึ นั่นคือนั่นคือ อ่าฮะ ครับผม
คือตอนแรกๆก็ไม่กล้าเหมือนคุณกับภาษาอังกฤษไม่กล้าพูดอะไรสักคำเพราะมันจะออกไม่ถูกเพราะว่าวรรณยุกต์ของคุณ
ครับผม อืม เดี๋ยวคนไทยขี้ขำอีกอ่า
ยากกว่า <laughs> ยากใช่ครับแล้วก็ยากกว่าเรา 10ไวยากรณ์
อ่าฮะ ครับผม
วรรณยุกต์ของคุณ
อือฮึ
ยากกว่าไวยากรณ์ของเราประมาณ 10เท่านะผมว่า
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยพูดไม่ได้
ครับ
แต่วันที่เราทิ้งความรู้สึกกลัวและทิ้งความรู้สึกว่า
อืม ฮะ
มันยากเกินไป
ครับ
แม้60กว่าล้านคนก็พูดได้นะทำไมผมพูดไม่ได้ล่ะ
อืม คนเดียวเองใช่ไหม
ก็เลยอ้าปากพูด
ครับผม
ทุกวันทุกวัน
ครับ
ในที่สุดมันถูก จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ถูกเท่าไหร่นะยัง
อือฮึ แต่ก็คล่องแล้วเป็นชาวต่างชาติที่เราทุกคนต่างก็เห็นด้วยนะ
พูดไม่หยุด
<laughs> พูดเก่งพูดเก่งนะฮะน่ะเป็นเรื่องการปรับ attitude ปรับทัศนคตินะครับผมคุณผู้ชมทีนี้เรื่องของเคล็ดลับในการที่จะเก่งภาษาอังกฤษเรายังมีอีกมากมายเลยนะฮะแต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดต่อจากที่ตะกี้เราโยนประเด็นทิ้งไว้ว่าคุณแอนดรูมีค่ายสอนภาษาอังกฤษด้วยสอนใครสอนอะไรสอนยังไงสอนที่ไหนเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
กสทช หน่วยงานอิสระของรัฐที่มีบทบาทหน้าที่ในการบริหารความถี่วิทยุเพื่อกิจการโทรคมนาคม และกำกับดูแลการประกอบกิจการโทรคมนาคม ทั้งยังมีภารกิจหลักๆ ทางด้านวิศวะโทรคมนาคม เรื่องทางด้านกฎหมาย เรื่องการคุ้มครองผู้บริโภค โดยสำนักรับเรื่องร้องเรียน และคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม เรื่องการบริหารโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม หรือจะเป็นเรื่องทางเศรษฐศาสตร์ โดยสำคัญยิ่งกับการเตรียมความพร้อมที่จะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียน หรือ AEC ในปี 2558 นี้ เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด และคุ้มครองให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช.
ฟังฝัน แม้จะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะกับรายการฝันให้ไกลไปถึงนะครับตอนนี้เรายังคงนั่งอยู่ที่ แอนดรู Biggs Academy กับคุณ แอนดรู Biggs นะฮะ สักครู่เบรกที่ผ่านมาตะกี้แอบบอกคุณผู้ชมว่าเบรกพักไปนี่เราขำกันกระจายสอนสนุกอย่างนี้พูดสนุกอย่างนี้ได้ข่าวว่ามีคนมาเชิญให้ไปสอนตามที่ต่างๆเต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้เราถือว่าเป็นยุคทองของพวกเราที่สอนภาษาอังกฤษเนื่องจากว่า อีก1 ปีครึ่ง
ครับผม
ข้างหน้าจะมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งหลายคนหวาดกลัว
นั่นก็คือ
อาเซียนกำลังจะมา
เข้าสู่ AEC นะฮะ
ก็เลยมีองค์กรมากมายที่เป็นห่วงเรื่องนี้ ซึ่งเราดีใจมากเลยเพราะว่าเราพูดมา
ครับผม
20 ปีแล้วว่าคนไทยก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษไม่มีใครเชื่อเรา
อ่าฮะ
ในที่สุดอาเซียนมาทุกคนก็กระทันหันบอกว่าอู้ใช่
ตื่นตัว อ่า
เขาพูดจริงนะนี่ฝรั่ง
ฮะ ครับผม
หัวล้านคนนั้นก็พูดจริงนะตั้งแต่แรกเลยก็เราน่าจะฟังเขา
อ่าฮะ
เรารู้สึกสะใจมากเลย ไม่ ก็เลยมีองค์กรที่ติดต่อกับเรา
ครับผม กทมอย่างนี้กระทรวงแรงงาน
เยอะมากเลยครับมาติดต่อเพื่อที่จะจัดสัมมนาคอร์สแต่สิ่งที่เรานำเสนอเองเริ่มทำเมื่อประมาณ2
ฮะ
ปีที่แล้ว
ครับผม
ก็คือค่ายนะจัดค่ายเพราะอะไรเพราะว่าเราสามารถที่จะจับ กลุ่มนี้อยู่กับเรา
ครับ อืม
ไม่ปล่อยไม่ให้ไปไหน
อือฮึ
2-3 วันก็ได้
ฮะ
5-6 วันก็เคย
ครับผม
แล้วก็บังคับให้ใช้ภาษาอังกฤษล้วนตลอดเวลา
ห้ามพูดภาษาไทย
คือเราห้ามพูดนะแต่ว่ายังไงก็คนไทยก็เหมือนฝรั่งนะครับชอบแหกกฎตลอด
พูดได้ไหม ก็ต้องแอบพูดนะ <laughs> เข้าห้องน้ำก็แอบพูดซะหน่อยเอาซะหน่อยนะฮะ
ครับประมาณนี้ แต่เราคิดหลักสูตรขึ้นมาซึ่งสองอย่างที่เราต้องเน้นก็คือหนึ่งเราเน้นการพูดตลอด
ครับผม
คุณมาคุยกับเราในค่ายยังไงผมจะตอบเป็นภาษาอังกฤษไม่มีไทยที่จะออกมา
ครับผม
วันแรกทุกคนก็เกรงนะเงียบเลย
ไม่กล้าพูด
นะคนที่แบบคุยแบบสนุกสนานในรถเมล์ที่กำลังจะมาจอดแล้วที่รีสอร์ทที่เราจะก็เงียบเลย
ครับผม อือฮึ
วันแรกแต่พอทราบว่าพอถึงกลางคืนที่เราให้เขาเห็นชัดเจนว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวที่จริงมันสนุก
ครับผม
ต่างหาก วันที่สองก็เริ่มพูดออกมา
อือฮึ
โดยที่มันเป็นบรรยากาศที่เราอธิบายว่าเราไม่สนใจว่าคุณผิดหรือถูก
อืม
แค่พูดสิครับ
ครับผม
ให้ประสบการณ์อย่างนี้มากที่สุดพอถึงวันที่สามก็เริ่มมีความมั่นใจ เกิดขึ้นเรื่องนี้สำคัญแล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรา
อือฮึ
เราไม่มีแบบ สูตรหนึ่งสำหรับทุกคนเราต้องไปถามว่าใครคือใครจะเป็นลูกศิษย์ของเรา
ครับผม
อันที่สองคือหลักสูตรที่เราใช้ไม่เหมือนกับทุกกลุ่มจะต้องการอะไรความต้องการของแต่ละกลุ่มที่มานักศึกษากับเราที่มา
ครับผม ฮะ
ความต้องการทางด้านภาษาอังกฤษไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันออกไป
อย่าง ครับอย่างเช่นครู
ครับผม อือฮึ
สอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนกทม
ครับผม
สิ่งที่เขาต้องการไม่เหมือน กระทรวงแรงงาน
อือฮึ
ซึ่ง เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานทำงานที่สปาโรงแรม
อือฮึ
อย่างร้านอาหารครับ
ครับผม
ภาษาที่เขาต้องการไม่เหมือนกันเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อือฮึ
กำลังจะเริ่มสอนนะครับ 191 อันนี้ก็คือ
อือฮึ
<laughs> พูดยังไงเวลาเราจับกลุ่มฝรั่งนะ <laughs> อย่างนี้อันนี้ก็ไม่เหมือน
อ่าฮะ ทำยังไงฝรั่งเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาอยู่อย่างนี้นะฮะ
<laughs> คือแต่ละกลุ่มเราต้องเราสิ่งแรกที่ทำก็คือเข้าไปถามว่าคุณต้องการ พูดอะไรครับ
อืม
จะประเด็นอะไร
ครับผม
เรากลับไปเขียน
อือฮึ
แล้วก็ทำเป็นคู่มือ manual ของกทมประมาณ200หน้า
ครับผม อือฮึ
นั่ง ทุกคืนนะครับไม่ได้ดูน้ำเน่าไม่ได้ออกไปเที่ยวนะครับมัวแต่เขียน
ครับ ไม่ได้ หลั่นล้าเลยมัวแต่ทำตำรานะฮะ
หลักสูตร เองครับ
อ่าฮะ
ตอนนั้นแล้วก็เสร็จแล้วก็มีกิจกรรมที่สนุกสนาน
ครับผม
ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือ คนที่มาเล่นกับเราจะพูดหรือเล่นเป็นภาษาอังกฤษ
ครับผม
โดยที่ไม่รู้ตัวหัวเราะไปแล้วก็พูดไป
อือฮึ
เพราะว่าเราเชื่อว่าอันนี้คือวิธีที่จะสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองกับภาษาอังกฤษ
ครับผม feedback เป็นยังไงครับจากคนที่ได้มีโอกาสมาร่วมเข้าค่ายภาษาอังกฤษกับเรา
เราโชคดีที่ผมมีทีมงานที่ เยี่ยมมากเลยตอนนี้ก็มีประสบการณ์ด้วยครับเราคงเป็นกลุ่มที่มีประสบการณ์มากที่สุด
ครับผม ครับผม
กับเรื่องจัดค่ายภาษาอังกฤษแล้ว ดีครับมีแต่ดีที่กลับมา
ครับผม
วันแรกเรามักจะเห็นชัดเจนว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรก็เราจะรีบไปแก้
อือฮึ
เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วตอนนี้ก็ไปต่างประเทศบ่อยด้วยครับอบจ
ครับผม อืม ครับผม
ติดต่อกับเราบ่อยครับ
เต็มไปหมดเลยนะฮะทีนี้แบบบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดสมมติว่าสนใจก็รีบติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าก็ตอนนี้คิวเต็มใกล้ๆจะถึงสิ้นปีแล้ว
กำลังจะตอนนี้เรากำลังจะมองสิ้นปีต้นปีหน้าครับถึงแม้ว่าเราแค่ครึ่งปีนี้ครับแต่กำลังจะยุ่งใน3
อืม ครับผม
เดือนอันนี้ครับหลังจากนั้นก็พอมีบ้างเวลาบ้างแต่ไม่เยอะมากครับ
ครับผม ครับผมก็ต้องรีบติดต่อมาของดีมีจำกัดนะว่าอย่างนี้
ครับ
ครับผมคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวแบบค่ายสอนภาษาอังกฤษนะครับที่เราบอกไปทีนี้ช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมา
ครับ
ล้วงเคล็ดลับส่วนตัวแล้วล่ะของคุณแอนดรูบิกส์นะครับว่ามีเคล็ดลับอะไรในการที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองประสบความสำเร็จอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงฮะ
ครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สวัสดีครับ กสทช เห็นความสำคัญทางด้านกฎหมาย โดยมีท่านดร.สุทธิพล ทวีชัยการ กสทช ทางด้านกฎหมาย เป็นผู้กำกับดูแล ปัจจุบันการสื่อสารโทรคมนาคมมีการพัฒนาการที่รวดเร็วแบบก้าวกระโดด มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีกฎหมายที่ทันสมัย ก้าวทันเทคโนโลยีการสื่อสารไม่ซ้ำซ้อน รวมไปถึงการที่จะต้องพิจารณาว่ากฎกติกาต่างๆที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีความเหมาะสมและยังขาดเรื่องใดบ้างอย่างไร เพื่อที่จะปรับปรุงและพัฒนาตลอดจนบังคับใช้ เพราะกฎหมายบางเรื่องอาจจะส่งผลที่ไม่คาดคิดให้กับเรา หรือบางเรื่องอาจจะเป็นการเพิ่มภาระโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะเรื่องสัมปทานต่างๆ และเรื่องเงื่อนไขที่กำหนดไว้หยุ่มหยิม ซึ่งทำให้ไม่สามารถบังคับได้ จึงอาจจะเกิดโทษมากกว่าเกิดประโยชน์แก่ผู้บริโภค ทั้งนี้ควรที่จะมุ่งไปที่ประโยชน์สูงสุดของประชาชน มากกว่าไปเน้นเพียงการเกิดการแข่งขันในระดับสูงสุดเท่านั้น โดยทุกความเห็นทุกเสียงมีความสำคัญเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน และประโยชน์สาธารณะที่ต้องบริการต่อเนื่อง นอกจากนี้กฎหมายหรือกฎกติกาต่างๆของกสทช.จำเป็นจะต้องใช้ได้จริง มีมาตรฐานและสอดคล้องกับกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศ ทั้งในระดับโลกระดับภูมิภาค ซึ่งขณะนี้ผลการดำเนินงานของกสทช.หลายๆเรื่อง อาทิเช่น การจัดประมูลคลื่น 3G ได้รับการรับรองโดยผลการศึกษาวิเคราะห์จาก ITU ว่าถูกต้องตามมาตรฐานสากล อย่าลืมนะครับ ในการอยู่ร่วมกันกฎกติกาหรือกฎหมายจะทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุข ขอบคุณกสทช.ที่นำเรื่องน่ารู้เหล่านี้มาฝากพวกเรานะครับสำหรับอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องไหนอย่างไรกลับมาพบกันได้ที่นี่เวลาเดิม สวัสดีครับ
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับก็ยังคงพูดคุยอยู่กับคุณแอนดรูบิกส์นะฮะสำหรับเคล็ดลับต่างๆในเรื่องของภาษาอังกฤษแต่ว่ามาช่วงนี้เนี่ยเราจะมาล้วงเคล็ดลับส่วนตัวกันบ้างว่าทำยังไงชีวิตถึงจะประสบความสำเร็จ
ห้ามถามอายุหรือน้ำหนักนะ
<laughs> อายุนี่ตะกี้แบบแอบสืบไปนะบอกว่าดูมาตั้งแต่เด็กๆดูคุณแอนดรูบิกส์มาตั้งทุกวันนี้กิน20กว่าแล้ว
และครับ นี่แหละแค่พูดอย่างนี้รู้สึกเป็นเท่าแล้วนะครับนี่เราเสียใจมากที่อายุมากขนาดนี้ครับ
ฮะ แต่เขาเรียกว่ายิ่งอายุสุโตขึ้นเรายิ่งได้ประสบการณ์มากขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จด้วยไหมฮะการที่สะสมประสบการณ์ต่างๆในชีวิตมา
อ๋อ ผมเชื่อว่าเราต้องเรียนรู้จากทุกสิ่งที่เราทำ
ครับ
อะไรที่เราทำก็ ประสบความสำเร็จหรือไม่
อือฮึ
ถ้าผมได้บทเรียน
ครับผม
ก็ดี
อือฮึ
ผมทุกครั้งที่ผมพูดคุยกับเด็กๆผมจะชอบเล่าให้ฟัง
ฮะ
เรื่องเกี่ยวกับหนังสือเล่มแรกที่ผมเคยเขียนครับ
ครับผมนั่นคือหนังสือ
ชื่อเมืองไทยในสายตาผม มันขายดีมากขึ้นอันดับหนึ่ง
อืมอืมอืม
ถึงจนถึงเล่มสอง ที่มีชื่อว่าวิธีพูดภาษาอังกฤษเหมือนฝรั่ง
ครับผม
ประมาณ700,000กว่าเล่มแล้วเกือบ 800,000แล้วก็เรา
อืม ฮะ
ดีใจมากๆเลยครับแล้วก็ออกอีกเล่มหนึ่งชื่อสมศักดิ์ให้ส้มตำผมก็สั่งพิมพ์
ครับ
5,000 เล่ม
อ่าฮะ
จนถึงวันนี้ก็ขายประมาณ327เล่มครับ
ฮะจริงหรือเปล่าฮะ
ไม่ประสบความสำเร็จ
ทำไมฮะ เป็นเพราะ
เพราะตลาดก็เป็นอย่างนี้ครับบางครั้งเราประสบความสำเร็จอย่างดี
อ๋อ
บางครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จ fail อย่างที่คนไทยชอบพูด
อือฮึ อือฮึ
แต่รู้ไหมผมเชื่อว่าผมได้บทเรียนจากการที่ขายไม่ดี
อืม
ดีกว่าขายดี
ยังไงครับผม
เพราะเรารู้ถึง หนึ่งชีวิตความเป็นจริง
อืม
<clears throat> ว่าในชีวิตนี้เรามีขึ้นมีลง
อืม
มีขึ้นมีลงเล่มที่สี่ที่ออกมาหลังจากนั้นก็ขายได้ดีอีก
ก็ประสบความสำเร็จอีกรอบหนึ่ง
แต่คนจะมองเฉพาะประสบความสำเร็จสิ่งที่ดี
อ่าฮะ
ของเราที่ขายดีคนจะไม่ค่อยรู้อะไรที่ไม่
ครับผม
work ของเรา
อืม
แต่ผมเชื่อเรื่องนี้ฝากกับเด็กตลอด
ครับผม
ผมเชื่อว่าทั้งสองอย่างจะดีสำหรับเรา
อืม
ดังนั้นไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ
ครับผม
ในชีวิตนี้เพราะยังไงมันต้องมีครับมันต้องมีขึ้นมันต้องมีลง
อือฮึ ครับผม
แต่ถ้าเราได้บทเรียนจากทั้งคู่
อือฮึ
ถือว่าสุดยอดครับ
อือฮึสักวันต้องเป็นวันของเราว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ
ก็มันทำให้เราพัฒนา
อืม
จิตของเรา
อืม
โลกทัศน์กว้างขึ้น
ครับผม
ประสบการณ์ดีขึ้นในที่สุดเราต้องเก่งขึ้น
อืมเราก็จะเข้มแข็งขึ้นด้วย
ครับ
ครับผมทีนี้คิดว่าส่วนที่เราประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยฮะมันเกิดจากอะไรเกิดจากตัวเราเองไหมเกิดจากการเลี้ยงดูของเราตอนเด็กๆไหมหรือว่า
หรือว่าฟลุก
หรือว่ายังไงเออในทัศนคติคุณแอนดรู
บางคนบอกว่าเป็นเพราะว่าทรงผมนะครับคนไทยจำได้ง่าย
<laughs> เป็นอะไรนะที่คุณแอนดรูบอกตัวเองว่าเป็นฝรั่งหัวล้าน
ครับใช่แล้วฮะ
อือฮึ เอาเกิดจากอะไรครับผมที่เป็นคิดว่า
ไม่
มีส่วน
ไม่ทราบ ไม่รู้เลยครับไม่ทราบเหมือนกันเพียงแต่ว่าเรา
อือฮึ
ตลอดตั้งแต่ เริ่มทำงาน เรามีความเชื่อว่างานที่เราต้องทำหนึ่งต้องมีประโยชน์
ครับผม
แล้วก็สองมันต้องน่าสนใจหรือสนุกถ้าทำอย่างนี้ทั้งสองอย่างก็ดีอันนี้น่าจะเป็นเหตุผลลึกๆที่ทำให้ผมตัดสินใจว่าจะอยู่
ท้าทายเราฮะ อือฮึ
ต่อในประเทศไทยเพราะว่า
ครับผม
ช่วงแรกๆผมเป็นนักข่าว
อืม
แล้วก็พอได้โอกาสที่จะเปิดนิตยสารที่ Nation ชื่อ Nation Junior
ครับผม
ซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษซึ่งจะช่วยเด็กกับภาษาอังกฤษเรานึกในใจว่าโอ้โหอันนี้ โชคดีที่สุดเพราะว่าหนึ่งเราสามารถที่จะทำในสิ่งที่เรารักก็คือเขียน
อือฮึ ครับผมอือฮึ
แล้วก็สองสามารถที่จะสอน
อืม
ด้วยให้ความรู้กับทั้งประเทศอย่างนี้ก็เราอันนี้น่าจะเป็นแรงจูงใจสิ่งที่ทำให้เรา
ฮะ ครับผม อือฮึ
ทำงานต่อแล้วก็ได้ความรู้ตอนนี้ก็ลุงแอนดรูอยู่มา25ปีครับ
อ่าฮะ
เราได้สะสมความรู้ทำมานานแล้วเราต้องเก่งขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผม อือฮึ ครับผมทีนี้สำหรับน้องๆที่กำลังชมอยู่ทางบ้านหลายคนอยากได้เคล็ดลับไม่ต้องพูดถึงชีวิตสำเร็จอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าเคล็ดลับในการบางคนอยากเรียนเก่งบางคนอยากสอบให้ติดอะไรอย่างนี้เราจะแนะนำน้องๆยังไงดีครับ
ครับ คุณน้องๆที่ฟังอยู่ครับ ถ้าผมมีแค่ประโยคเดียวครับอะไรที่อยากทำทำไปเหอะ
อืม
ไม่ต้องไปสนใจความคิดเห็นของคนอื่นมากมากนะนิดหนึ่งก็ดีครับ
อือฮึ
แต่ในที่สุดกลับไปถามตัวเองว่าอยากจะทำอะไรในชีวิตของคุณถ้ามันไม่ทำร้ายคนอื่น
ครับ
หรือทำร้ายสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
ทำไปเหอะ
อือฮึ
คุณพ่อคุณแม่อยากจะให้คุณเป็นหมอแต่คุณอยากเป็นครู
อืม
ผมว่านะคุณต้องเข้มแข็งนิดหนึ่งครับก็เรียนเป็นครูเลยเพราะว่าสิ่งที่พ่อแม่ต้องการมากที่สุดก็คือความสุขของน้องครับ
อือฮึ อือฮึ อืม
ถ้าเขาเห็นน้องมีความสุขในการสอน ชีวิตเป็นครูนะครับผมเชื่อว่าในที่สุดอาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะแต่ในที่สุดเขา จะมีความสุขเหมือนกัน ผมเองก็มีปรัชญา
ครับผม
ชีวิตคือ do something every day that scares you ผมขโมยจาก ภรรยาอดีตประธานาธิบดีจาก100 ปีที่แล้วของอเมริกา
ครับผม อือฮึ
Do something every day that scares you แปลว่าในทุกวัน ทำอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ที่ท้าทายคุณหรือทำให้คุณรู้สึกกลัว
ครับผม
เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้ ชีวิตคุณนอกจากว่าจะสนุกมากขึ้นจะมีชีวิตชีวาและคุณจะได้ทำในสิ่งใหม่ๆแล้วทุกสิ่งที่เราเชื่อว่าน่ากลัวในโลกนี้พอลงมือทำแล้วมักจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ
อือฮึ ครับผม อือฮึ อือฮึครับผมเพราะฉะนั้นทำไปเลยทำในสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักฟังคนอื่นบ้างนิดหน่อยแต่ว่ายึดตัวเองเป็นหลักแล้วทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
ใช่ครับไม่ต้องดื้อดื้อนิดหนึ่งก็ดีครับแต่ไม่ต้องดื้อดื้อมากครับแต่เรื่องนี้ผมว่าคุณต้องไปล่าฝันของคุณเอง
อืม นิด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  ครับผม อืม ครับผม
สิ่งที่คุณอยากจะทำไม่ใช่ว่าคุณอาหรือคุณพ่อหรือคุณแม่
เขาบอกให้ทำ
ซึ่งเขาเจตนาดีต่อเราแต่ในที่สุดมันต้องเป็นสิ่งที่เราเองก็อยากทำผม
อืม อือฮึ เพราะเป็นชีวิตเราเนาะ
ครับ
ครับผม
ตั้งแต่เด็กผมอยากเป็นนักเขียนอันนี้ใฝ่ฝันของเราตอนนี้ก็เขียนหนังสือก็
อืม ครับ
มีความสุขอำลาโลกได้แล้วครับ
อือฮึ
อย่าพึ่ง
ยังยังยังเล่นเองคัดตัวเองเลยคุณผู้ชมนะครับวันนี้คิดว่าหลายคนที่ได้ชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมเคล็ดลับดีๆทั้งในเรื่องของการที่จะทำยังไงจึงจะเก่งภาษาอังกฤษและทำยังไงที่จะ ชีวิตนะฮะทำให้ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จคิดว่าหลายคนคงได้ข้อคิดไปเพียบเลยนะฮะทำในสิ่งที่เรามีความสุขถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งดีๆก็ทำต่อไปนะครับผม
ครับ
วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆนะครับผมคุณแอนดรูว์บิ๊กส์ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปถึงได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดาว
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง